คุณธัญครับ พรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยหลักๆ ใครไม่เห็นด้วยฮะ
คนที่ไม่เห็นด้วยคือสำนักกฤษฎีกา
อุ้ยเขายกเรื่องอะไรมาครับ
เรื่องผิดธรรมชาติ
คุณธัญมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ท่านเป็นกระเทยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับคุณธัญครับ
ท่านเป็นธรรมชาติค่ะ ท่านเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีลมหายใจ
และ LGBTQ ที่มาชุมนุมวันนี้ล่ะครับ
กระเทย LGBT ที่ชุมนุมนะคะเข้ามาวันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงเป็นวิทยาศาสตร์ฮะ
เพราะเรามีลมหายใจ
เหมือนคุณธัญจะมีคำถามนะครับ
ท่านไม่เข้าใจว่าโลกเราจะผลิตยานอวกาศไปทำไม
นั่นสิครับเพื่ออะไรฮะ
เพื่อบินออกไปแล้วก็หยิบหินดาวอังคาร แล้วก็บอกกับโลกใบนี้ว่า นี่ไงวิทยาศาสตร์ นี่คือหินของดาวอังคาร
คือนั่นเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นอกโลก
เราบินไปไกลขนาดนั้นเพื่อยอมรับวิทยาศาสตร์นอกโลก
และวิทยาศาสตร์ที่เป็นธรรมชาติที่อยู่ในโลกล่ะฮะ
คนที่ยืนข้างๆท่านเป็นเพื่อนท่าน ท่านกลับไม่ยอมรับและมองว่าพวกเขาผิดธรรมชาติ
ครับผมคุณธัญครับอ้าวท่านประธานสรุปคะแนนหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ จำนวนผู้ลงมติ
คุณธัญผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
LGBT เหมือนได้ช่วงเวลาได้มานานจักรวาลได้มานานจักรวาลได้มานานจักรวาล